สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็ ว่างออกมาตามผึ้งเช่นเคยนะครับ ก็ ขี่รถเมาะมาเรื่อยๆนะครับ มาจนถึง ตลาด เทศบาล โนนคอมน่าจะใช่นะครับ อยู่ในเขตอำเภอภูผาม่าน ก็มาเห็น ดอก ยูคานะครับ ก็เลยขี่เข้ามานะครับ คิดว่ามันจะมีดอกนะครับ มีตัวนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ แต่ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ มาถึงก็เข้ารายการเลยครับ นู่นครับ หลายตัวนะครับบนนู้นนะครับ เดี๋ยวลุ้นว่าจะเจอรังไหมนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับ หวังว่าจะได้สักรังสองรังนะครับ ไม่ได้หวังมากนะครับ ขอแค่เจอก็ดีใจแล้วนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์มาด้วยนะครับ เป็นกล้องส่องทางไกล มีพี่ที่ผมไม่ได้รู้จักหรอกครับ แกส่งมาให้นะครับ แกบอกว่าอยากสนับสนุนอุปกรณ์หาผึ้งนะครับ ก็ รับมานะครับ ก็ชัดนะครับ เดี๋ยวลองเอาไปส่องดูนะครับ เผื่อเจอนะครับ นี่ครับ ใช้แล้วครับพี่นะครับ ใช้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวลุ้นครับผึ้งรังนี้จะเจอไหม แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่น้องครับ ไปครับ ดูอยู่แป๊บหนึ่งครับ เหมือนผึ้งนะพี่น้องครับ ทิ่มลงชายป่านี่เลยนะครับ ผมว่าใช่นะครับ นี่ครับ ทิ่มลงนี่นะครับ นี่ครับ ข้างหน้านี่เลยนะครับ ทิว ถัดจากต้นไม้ต้นนี้นะครับ ผมว่าผมดูไม่ผิดนะครับ น่าจะใช่นะครับ เดี๋ยวลอง กล้องส่องทางไกลส่องดูนะครับ ช่องนี้นะครับ พี่เขาบอกว่าชัดนะครับ เผื่อเห็นตัวเข้าตัวออกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวส่องสักครู่ครับ อู้ ส่องแล้วเห็นจริงๆครับพี่น้องครับ อู้มีตัวเข้าตัวออกเลยนะครับ มองเห็นตัวเลย โอ้แจมแจมแจม ผึ้งอยู่นั่นแน่นอนนะครับ ผมมั่นใจได้เลยนะครับ จากที่เอากล้องส่องดูนะครับโอ้ลูกนี้เอามาใช้แต่นานเลยเว้ย <laughs> ไปครับพี่น้องครับ ไปเบิ้งครับ อยู่นั่นแหละครับ มันจะต้องบ่พลาดครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูกันเลยนะครับ อยู่นั่นแน่นอนนะครับ นี่ตลาดอยู่นี่ครับ จะเรียกว่าตีผึ้งข้างตลาดก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมันอยู่นี่จริงๆนะครับ มันก็ไม่ไกลนะครับเนี่ยต้นยูคากับทิวป่านี่ อืมตรงนี้แหละ เข้าเข้าออกออก อ๋อมีตัวบินออกมานั่นนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม นี่ครับมีตัวออกมา เฮ้ย <laughs> อู้เจอแล้ว ผึ้งหรือมิมวะเนี่ย นั่นนะครับ เห็นไหมพี่น้อง อู้ รังเล็กๆครับนั่นครับ แม่ หวังว่าจะมีหัวน้ำนะ เกาะกับต้นอะไรไม่รู้มันเอ็นอยู่เลยครับ เฮ้ย ผึ้งรังเล็ก เอา ฟุกอีกแล้วครับวันนี้ครับนั่นครับตัวเข้าตัวออกนะครับ นู่นบินออกไปนู่นนี่ครับเข้าออกนี่เลยนะครับ ว่าจะเห็นนะ นั่นครับ นี่ ต่ำๆเลยครับแต่ เสียดายมันรังเล็กไปนิดนึงนะครับพี่น้องครับ กินต้นยูคาใกล้ๆเลย เอา ได้แล้วหนึ่งรังไม่แห้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวจัดมันเลยครับ มาครับ จัดกันเลย เจอแล้วก็ต้องจัดครับ ทำครบมาลวกๆ ถ้าขาวออกล่าก็คงจะ แจ่มไปเลยนะครับ โอเคครับเป่าควันใส่เข้าไปนะครับ อู้น่าจะแก่นะครับเนี่ย ไม่รู้เขาสอบอะไรกันนะครับ อุ้ย ทำไมแก่แท้ อู้แต่มีน้ำครับมีน้ำมีน้ำมีน้ำ มีน้ำนิดนึง <laughs> โอ้เสียดายมันแก่นะครับ อ่ะควันหมดแล้ว นี่ครับ รังเล็กๆมาอยู่นานแล้วนะครับพอมีหัวน้ำนิดหน่อยนะครับ ก้อนเล็กๆสักหนึ่งขีด นึกว่ามิมมองไกลๆ ดีกว่าไม่แห้วครับ อาจจะขอชายล่างนี่นะครับอาจจะอ่อนอยู่นะครับ เผื่อได้ค่าน้ำมันนะครับ หัวน้ำด้วยเอาไม่หมดนะครับปล่อยไว้นี่เลยนะครับรังเล็กๆเดี๋ยวตัดครับพี่น้องครับ ไม่แห้วแล้ว น่าจะก้อนใหญ่ๆเนาะนะ โอเคเดี๋ยวตัดเลยนะครับ ผมไม่อยากจะถางออกมากเพราะเราจะไม่เอาหมดนะครับ เกสรไม่มีนะครับ ถุงก็ใบเบอร์เรอร์ หวังว่าจะเห็นนะครับ ตัดเอาก็ไม่หมด ไม่เป็นไร นี่นะครับ เอ้า ก้อนเล็กๆไว้กัดกินกับเด็กๆได้นะครับนี่ครับน้ำผึ้งคุณภาพนะครับ ดอกยูคา เล็กน้อยครับ เอาไว้ข้างหลัง อ่อนไหม อ่อนนะ อืม ขอใช้ที่มันอ่อนๆไปนะครับ นี่ครับ ก็ไปต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับเผื่อผมไม่เจอผึ้งอีกนะครับ อาจจะได้เอาคลิปรังเล็กๆรังนี้ลงนะครับ <laughs> มันหายากครับพี่น้อง ช่วงนี้โอ้แถวบ้านค้นหาหลายบอมครับ ได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วครับ ไปครับ เอ้ยอันนั้นไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาพลางๆไว้ ไม่ให้คนเห็นนะครับ นั่นมีดผมร่วงไปไหนแล้วเนี่ย ไม่เห็นละ ไปครับ ตอนนี้ก็เอาต้นหญ้าอะไร พลางผึ้งไว้เหมือนเดิมแล้วนะครับ หวังว่าจะไม่มีคนมาเอานะครับ <laughs> ไปครับพี่น้องครับ